สวัสดีจ้าหลานเอ้ย วันนี้ยายอีฟจะมาเล่าเรื่องราวที่หลายคนร้องขอกันมามากมาย ให้ยายเล่าเรื่องตำนานผียายสปีด ซึ่งวันนี้ยายอีฟก็ได้หยิบยกเรื่องนี้ซึ่งเป็นตำนานของจังหวัดสงขลาในอำเภอเมืองหาดใหญ่ เป็นเรื่องราวตั้งหลายปีมาแล้วลูกเอ้ย มียายคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่อำเภอเมืองหาดใหญ่ โอ้ยปวดหลัง คุณยายคนนี้เขาก็ออกมาเดินเล่นอยู่แถวหน้าถนน ในเวลานั้นเองคุณยายก็โดนรถชน เป็นรถมอเตอร์ไซค์ เห็นเขาบอกว่ามันใส่เสื้อสีแดงขับมาชนคุณยาย และก็ทับร่างของคุณยายไป ขาดเป็นสองท่อน แหลกเหลวเป็นที่น่าสยดสยองใจของคนเห็นแถวนั้นยิ่งนัก หลายเดือนหลายปีผ่านไปก็มีเสียงลือเสียงเล่าของคนแถวนั้นว่าเห็นวิญญาณของผู้หญิงชราคนหนึ่ง เดินอยู่ในละแวกนั้น ซึ่งมีลักษณะเป็นผู้หญิงผมงอกแก่ๆ ชอบเดินในเวลากลางคืนอยู่แถวแถวซอยเปี่ยวซอยนั้น โดยเฉพาะไอ้เจ้าพวกเด็กแว้นสายซิ่งขับมอเตอร์ไซค์ต่างๆ มักจะเห็นวิญญาณยายคนนี้ ที่คนแถวนั้นเรียกขานว่าคุณยายสปีด คนแถวนั้นเรียกว่าคุณยายสปีดเพราะว่า คุณยายจะชอบมาหลอกหลอนพวกเด็กแว้นสายซิ่งมอเตอร์ไซค์ทั้งหลายที่ชอบขับผ่านถนนสายนั้น ซึ่งเป็นถนนเล็กๆ เปลี่ยวๆ ไม่ค่อยมีบ้านอยู่อาศัยเป็นซอยเล็กๆ มืดๆ นานๆทีจะมีรถผ่านมาสักคันหนึ่ง สาวกนักซิ่งพวกนั้นชอบบอกว่า เวลาที่ผมขับรถในเวลากลางคืน ผมมักจะเห็นผู้หญิงแก่ๆเดินมาและก็ชอบโบกมือ ขอติดรถไปด้วย พอเขาแล่นรถจอดรับคุณยายคนนั้น คุณยายก็ขึ้นมาซ้อนด้านหลังอย่างรวดเร็ว พอคนพวกนั้นขับรถออกไป ก็รู้สึกเสียววาบวาบเย็นบริเวณสันหลัง และหันไปอีกทีก็จะเห็นผู้หญิงที่หน้าตาเละๆ เป็นผู้หญิงแก่ๆชรา พอเขาขับรถเร็วขึ้นก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้หัวเราะ โหยหวนชวนน่ากลัวยิ่งนะ บางครั้งก็มีเรื่องเล่าที่ยายอีฟเคยฟังมา บางคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ขับมาหนึ่งคนและมีคนซ้อนอยู่ด้านหลังเนี่ย ช่วงเวลาที่เขาขับผ่านซอยนั้น คนที่ซ้อนอยู่เนี่ยจะรู้สึกเสียวสันหลังวาบเย็นๆอยู่ด้านหลัง เหมือนมีใครนั่งอยู่ข้างๆทั้งๆที่ขับมาสองคน และเขาก็เห็นเหมือนมีใครเรียกอยู่ด้านหลัง แล้วก็มีเงาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งทำให้เขาต้องหันหลังไปมอง ทุกครั้งที่เขาหันหลังไปมอง เขาก็จะเห็นวิญญาณผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง ลอยเข้าหาตัวเขา ลอยแข่งกับความเร็วของมอเตอร์ไซค์ เหมือนประหนึ่งว่าวิญญาณผู้หญิงแก่คนนั้นสปีดความเร็วให้ทันมอเตอร์ไซค์ทำให้ชวนสยดสยองยิ่งนักทำให้เรื่องเล่าที่พบเห็นหญิงชราในซอยเปลี่ยวๆซอยนั้นคนแถวนั้นจึงเรียกและเล่าขานว่า ซอยยายสปีด ไม่ใช่จะมีเฉพาะเรื่องราวของยายสปีดเท่านั้นแต่ก่อนเนี่ยมีสำนักสงฆ์ชื่อว่าสำนักสงฆ์โคกเน่าแต่เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาเรียกเพี้ยนมาเป็นสำนักสงฆ์โคกนาว นอกจากสำนักสงฆ์แล้วที่บริเวณแห่งนั้นยังเป็นที่สำหรับฝังผีตายโหงผีไม่มีญาติเป็นบริเวณป่าช้าใหญ่มากๆโดยเฉพาะช่วงน้ำขึ้นเขาจะนำศพที่ยังไม่ได้ฝังเนี่ยขึ้นมาห้อยบริเวณต้นไม้ทำให้น้ำเลือดน้ำหนองไหลนองเหม็นไปทั่วจากเรื่องราวดังกล่าวทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเรียกบริเวณตรงนั้นว่าซอยโคกเน่า เรื่องราวในวันนี้ยายอีฟก็แค่หยิบยกมาเล่าขานให้เด็กๆฟังไม่ได้อยากให้เด็กๆกลัวหรือว่านอนไม่หลับแต่อย่างใดนะแค่อยากจะเล่าสู่กันฟังอยากให้ยายอีฟเล่าเรื่องอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า <laughs>